ขอโอกาสหมู่คณะพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ ขอความมีสติความตั้งมั่นความสงบภายในจิตภายในใจเรียกว่าสมาธิ จงเพียรเกิดแด่พุทธบริษัททุกท่านทุกตนทุกคนณโอกาสนี้ วางมือลงตามสบายอายุนั้นน้อยนิดที่พระศาสดาทรงกล่าวเอาไว้ แปดสิบเก้าสิบ ปีในเมืองมนุษย์เราคิดว่ายืนยาว แต่ถ้าเราศึกษา เพราะอะไรองค์พระศาสดาถึงกล่าวว่าชีวิตมนุษย์นี้น้อยนิดผู้ใคร่คุณงามความดี พึงดูหมิ่นอายุที่น้อยนิดนี้ คำว่าพึงดูหมิ่นก็คืออย่าเพลิดเพลินอย่าเผลอว่าอายุน่ะมันมาก อย่าดูหมิ่นแล้วเฉยไม่สร้างคุณงามความดีไม่รีบเร่ง อย่าพึงดูหมิ่นอายุที่น้อยนิดนี้จงรีบสร้างคุณงามความดีตามหน้าที่ของตนเถิด หน้าที่ของพระคุณเจ้าพระคุณเจ้าท่านใดก็สร้างเพียรปฏิบัติฝึกตนออกจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว บัดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้วอาการกิริยาใดๆของสมณะเราต้องทำอาการกิริยานั้นๆความดีที่ดีขึ้นไปกว่านี้ยังมีอยู่ไม่ใช่แค่เพียงเท่านี้แค่ห่มผ้ากาสาวพัสมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วจะดียังมีกว่านี้อีก ตัวเราติเตียนตัวเราโดยศีลได้หรือไม่ถ้าหากพลั้งเผลอ ผู้รู้ใคร่ครวญแล้วติเตียนเราโดยศีลได้หรือไม่ เข้ามาบวชเพียรปฏิบัติยังไม่รู้ธรรมรู้วินัยครูบาอาจารย์ที่ท่านรู้ มีความเมตตาติเตียนได้หรือไม่ไม่ใช่ว่าบอกแล้วโกรธนะต้องให้ติเตียนได้ เราต้องพิจารณาว่าเราต้องจากของรักของชอบใจทั้งหลายทั้งปวงสิ่งใดต่างๆที่อยู่ในโลกมีครอบมีครัวมีทรัพย์สมบัติเมื่อออกบวชแล้วต้องละทิ้งต้องจากต้องพิจารณาไม่ใช่ว่าหอบเข้ามาด้วยนะทรัพย์สมบัติพระงามที่จนยิ่งจนยิ่งงามคนงามที่รวยรวยไปเถอะมีไปเถอะทรัพย์สมบัติทางโลกเขาสรรเสริญชื่นชมแต่พระนั้น ต้อง สมถะเรียบง่ายดังนั้นต้องพิจารณาว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ เราต้องจากของรักของเจริญใจของชอบใจทั้งนั้นแม้ที่สุดแล้ว คุณธรรมอันวิเศษคุณธรรมอันยิ่งมีอยู่หรือไม่ ในเมื่อเพื่อนบรรพชิตไต่ถามในการภายหลัง หมายถึงบวชเข้ามาแล้วห้าปีสิบปียี่สิบพรรษาสามสิบพรรษาคุณธรรมอันวิเศษ ธรรมะที่เราพิจารณามีอยู่หรือไม่เมื่อเพื่อนบรรพชิตหรือญาติโยมมาไต่ถามในการภายหลังไม่ใช่ว่า เพื่อนบรรพชิตมาถามญาติโยมมาไต่ถามบ่หูแล้วบ่จักแล้วไม่ได้นะมันก็มีความเก้อเขินไม่ทราบไม่ได้ไม่รู้ไม่ได้ ต้องรู้ต้องเข้าใจเพราะเราได้สละตนออกมาสู่ธรรมสู่วินัยแล้วอันนี้เป็นส่วนของพระคุณเจ้าในวันนี้ในฐานะที่พระคุณเจ้าลูกศิษย์ลูกหามาเป็นกำลังใจมาชุ่มมาเย็นให้บ้านหลังนี้ก็เลยถวายธรรมะแด่พระคุณเจ้าขอให้พระคุณเจ้าจงมีความเจริญในธรรมวินัยยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุสาธุ คราวนี้หันมาหาเจ้าทั้งหลายแล้วทีนี้ <laughs> ไผนอสิโดนบาด <laughs> บอกขุมทรัพย์จ้ะครูบาอาจารย์อาศัยความเมตตาถึงบอก ถ้าเพิ่นบ่ปากเพิ่นเซยเฮาก็บ่ฮู้ได้บาดลุยไปเลยได้บาดฉะนั้นแล้วเพิ่นฮักเพิ่นแพง เพิ่นจังบอกเห็นบ่เนี่ยลูกหมานี่เฮาฮักแพงเฮาจังตีเพิ่นบอกถ้าเพิ่นดื้อไปหากินหาครัวสิ่งครัวของเฮาสิขายนั่น โอ้ยฮักบ่กล้าตีมันก็บ่ฮู้มื้อหน้ามันก็ค้นที่บาดครัวได้ก็ค้นค้นแล้วมันก็วุ่นวายแสลงจากบาดปึ๊บมันก็ฮู้รัก วัวให้ผูกรักลูกให้ตี ครูบาอาจารย์รักลูกศิษย์ลูกหาศิษยานุศิษย์ก็ต้องกล่าวด้วยธรรมด้วยวินัยหนึ่งตั้งจิตที่เมตตาแล้วค่อยกล่าวบอกออกไปด้วยความเมตตา